สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ เอช อาร์ Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ในองค์กรของท่านผู้ฟังนี่เริ่มเอา Generative เอ ไอ เข้ามาใช้ในการทำงานบ้างแล้วหรือยัง มีงานวิจัยแล้วก็บทความอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เขาอ้างอิงว่าการเอา เอ ไอ เข้ามาช่วยพนักงานในการทำงานเนี่ยจะทำให้พนักงานมีความรู้สึก มีความสุขในการทำงาน หมายถึง enjoy working นะครับ มากขึ้น เนื่องจากว่าในโลกธุรกิจที่เคลื่อนไหวเร็ว เปลี่ยนแปลงเร็วนะครับ ความเครียดสูงมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าต้องการ productivity ผลงานต้องเร็วขึ้น จากเดิมเคยทำหนึ่งเดือนเสร็จ ไม่ได้แล้วต้องภายใน หนึ่ง สัปดาห์ บางงาน หนึ่ง สัปดาห์เคยทำไว้ ก็ต้องเร่งให้เร็วขึ้นอีกภายใน หนึ่งถึงสอง วันเป็นต้นนะครับ ก็เลยทำให้พนักงานต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือในการช่วยเขาทำงาน เพราะฉะนั้น เอ ไอ มันเข้ามาในช่วงนี้มันเป็นเครื่องมือที่ดีเลยนะครับ ที่จะช่วยให้พนักงานสามารถทำงานได้เร็วขึ้นนะแล้วก็ใช้ความคิดความอ่านในเชิงลึกในการวิเคราะห์สิ่งที่ เอ ไอ ทำออกมาได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นในลักษณะการทำงานเนี่ยงานวิจัยชิ้นนี้บทความชิ้นนี้ก็เลยอ้างอิงว่ามันช่วยทำให้พนักงานรู้สึก enjoy working มากขึ้นนะครับ คือลงมือทำงานมีความสุขในการที่จะมาทำงาน เพราะเขาจะมีความรู้สึกว่าผลงานของเขามันมีประสิทธิภาพมี productivity สูงขึ้นนั่นเอง บทความชิ้นนี้ชื่อว่า How Generative เอ ไอ Can Make Work More Fulfilling นะครับ เขียนโดย Deborah Lovich นะฮะอันนี้น่าจะตีพิมพ์อยู่ใน เอส เอช อาร์ เอ็ม เว็บไซต์นะครับ เขาสำรวจวิธีการที่บริษัทต่างๆเนี่ยนำเรื่องของ Generative เอ ไอ เข้ามาใช้ในงานประจำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็ทำให้พนักงานรู้สึก fulfill หรือ enjoy working มีความสนุกในการทำงานมากขึ้นนะครับ ซึ่งผลงานวิจัยชิ้นนี้ก็ยืนยันนะครับว่าพนักงานในองค์กรที่เอา Generative เอ ไอ เข้ามาช่วยหรือประกอบในการทำงานเนี่ยเขามีความแฮปปี้สนุกกับชิ้นงานของเขามากขึ้น ซึ่งมันก็เป็นการดึงดูดคนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานกับองค์กรด้วย เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่กับ เอ ไอ นี่แหละในชีวิตประจำวันเขาก็ใช้ของเขาอยู่ เพราะฉะนั้นในการทำงานถ้าบางองค์กรมีกฎเกณฑ์ต่างๆนานาที่อาจจะยังไม่ชัวร์ว่า เอ ไอ จะใช้ได้จริงไม่จริงเรื่อง security เนี่ยแล้วก็ห้ามให้พนักงานใช้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตอนตอนนี้นะฮะเท่าที่สังเกตก็คือพนักงานจะรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ เพราะว่าทั้งๆที่เขารู้นะว่า เอ ไอ บางเรื่องเข้ามาช่วยเขาให้เร็วขึ้นได้ เช่นในการจัดการตารางงาน ในการที่จะช่วยหาไอเดียที่จะ สร้างสรรค์บางอย่าง ถ้าเขาคิดอะไรไม่ออกเนี่ยมันเข้าไปถามในตัว เอ ไอ เนี่ยก็ได้ไอเดียคร่าวๆเพื่อคิดต่อได้เร็วขึ้น ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาจมอยู่กับการคิดอะไรที่ค่อนข้างจะนาน ซึ่งพอเป็นแบบเนี้ยเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าองค์กรที่เอา Generative เอ ไอ เข้ามาช่วยเนี่ยมันทำให้เขารู้สึก fulfillment อะ work แบบได้เต็มที่มากขึ้น แล้วเขาก็จะลงมือคิดทำงานนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้น เกิด achievement มันก็จะเกิด motivation นะครับ พนักงานชอบงานตัวเองเนี่ยมากขึ้นนะมีความรู้สึกว่ามัน meaningful มัน fulfill แล้วก็มีโอกาสน้อยลงเยอะทีเดียวนะครับ ในงานวิจัยชิ้นนี้เขียนว่ามีโอกาสน้อยลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะหางานใหม่นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเขามีความพึงพอใจในงานของตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ อันนี้คือสิ่งที่งานวิจัยชิ้นนี้สนับสนุนว่า Generative เอ ไอ เข้ามาช่วยตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเราถามว่า เอ๊ะ แล้วเขานำ เอ ไอ มาใช้ยังไงนะครับ งานวิจัยชิ้นนี้ก็ก็มีการเขียนสรุปไว้คร่าวๆนะครับ ว่าบริษัทต่างๆเนี่ยกำลังนำ Generative เอ ไอ เพื่อเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน แล้วก็สร้างความพึงพอใจในวิธีการทำงานให้กับพนักงานมากขึ้น เพราะว่าพนักงานเองจะรู้สึกว่าตัวเองสามารถทำงานได้เร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิม อีกทั้งยังช่วยเพิ่มไอเดียใหม่ๆในการทำงานของตนเองได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ แล้วก็ตัว Generative เอ ไอ อ่ะจะช่วยลดงานที่น่าเบื่อ งานที่ต้องทำซ้ำๆซ้ำๆอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันก็ทำให้พนักงานบางคนเริ่มมีเวลาให้กับงานที่มันท้าทายมี value added มากขึ้นกว่าเดิม นอกจากนั้นเขายังศึกษาเกี่ยวกับงานที่เป็นในเชิงธุรการกับแอดมินนะครับของคนประมาณ ห้าร้อยยี่สิบสอง คนใน แปด ประเทศนะครับ เพื่อดูผลกระทบว่าเขาเอา Generative เอ ไอ เข้ามาแล้วเนี่ยมันมีผลต่อชีวิตการทำงานของพนักงานอย่างไร ซึ่งการศึกษาอันเนี้ยก็ได้สรุปลงมาได้ประมาณนี้ว่าบทบาทของผู้จัดการเองเนี่ยกับความรู้สึกในการที่จะต้องบริหารจัดการงานของลูกน้อง ผู้จัดการเนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับในการที่จะนำ Generative เอ ไอ มาใช้มากน้อยต่างกัน บทบาทของผู้นำองค์กรก็เช่นกันนะครับ ทีมที่มีผู้นำหรือผู้จัดการที่สนับสนุนการใช้ เอ ไอ มาก ก็มีรายงานว่าพนักงานจะมีความพึงพอใจในการทำงานตัวเอง มีประสิทธิภาพในการทำงานที่สูงขึ้น แล้วก็ผู้จัดการที่ประสบความสำเร็จในการใช้เทคโนโลยีคือใช้ เอ ไอ ด้วยตัวเองอะครับ เขาจะสามารถสร้างบรรยากาศที่สนับสนุนการใช้ Generative เอ ไอ ในทีมได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ เพราะว่าตัวเขาเองเขาลงมือใช้ แล้วเขาก็สามารถที่จะอธิบายให้ลูกน้อง หรือว่าช่วยเหลือลูกน้องตัวเองในการที่จะนำเครื่องมือเหล่านี้มาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง เขายังศึกษาต่อด้วยนะครับว่า เอ๊ะ มันช่วยเรื่องของ work กับ life เนี่ย balance มากขึ้นหรือเปล่า ซึ่งก็ผลการวิจัยชิ้นนี้นะครับ ก็ระบุได้ว่า เฉพาะงานซ้ำๆ งานที่มันต้องทำแบบ routine routine ซ้ำทุกวัน วิเคราะห์ตัวเลขซ้ำเดิม ซ้ำเดิม ชุดเดิม พวกนี้ Generative เอ ไอ เข้ามาช่วยวิเคราะห์ได้ดีขึ้นกว่าเดิม ซึ่งไม่ต้องทำให้พนักงานต้องแบบถ่างตานั่งอ่านทีละบรรทัดนะครับ ซึ่งบางเรื่องข้อมูลมันเยอะจริงๆนะฮะ การใช้ Generative เอ ไอ จัดตารางประชุมแบบนี้บางองค์กรก็ก็ให้ เอ ไอ จัดแล้วนะครับ เพราะว่ามันช่วยมันเร็วขึ้นเยอะไม่ต้องมานั่งโทรหาผู้บริหารแต่ละคนว่าสล็อตนี้ว่างไหมว่างไหมว่างไหมไล่โทรทีละคน พอคนนึงไม่ว่างก็ต้องหาสล็อตใหม่โทรใหม่อีกรอบนึง ซึ่ง Gen เอ ไอ มันช่วยสิ่งเหล่านี้ได้เร็วมากครับ คือมันเข้าไปดูใน calendar ของผู้บริหารแต่ละคน แล้วมันก็บอกมาเลยว่าช่วงเวลาที่ว่างตรงกันของผู้บริหารชุดนี้มีช่วงไหนบ้างนะแล้วมันก็ล็อกให้เลย ถ้าเราต้องการให้มันล็อกนะ ก็สามารถที่จะทำงานได้ไวขึ้นแบบประมาณ สิบถึงยี่สิบ เท่าเลยนะครับ ตรงเนี้ย ซึ่งจากผลสรุปเนี่ยเขาก็บอกว่าพนักงานเนี่ยจะมีความ happy ในเรื่องของ productivity ในเรื่องของตัว working โดยตัวมันเองอะมากขึ้น ซึ่งก็จะทำให้พนักงานเอาเวลาตรงนี้ไปใช้ในงานที่มันมีคุณค่ามากกว่าเดิมได้ ถ้าสมมติว่าองค์กรหรือบริษัทเองสามารถจะออกแบบ value added ในงานบางงานตรงนั้นเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นงานวิจัยชิ้นนี้ก็พอที่จะสรุปได้นะครับว่าการนำเอา Generative เอ ไอ มาใช้ในงานประจำที่มันมีโอกาสทำซ้ำบ่อยๆ แล้วทำให้เกิดพนักงานเกิดความเบื่อหน่ายเนี่ย มันจะช่วยเพิ่มความแฮปปี้ความพึงพอใจต่องานที่มันต้องทำซ้ำๆนะครับ เพราะว่าพนักงานเองจะรู้สึกถึงประสิทธิภาพในการทำงาน รู้สึกถึงว่างานมันไม่น่าเบื่อ รู้สึกว่าเขาสามารถหาไอเดียใหม่ๆในการทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ก็จะช่วยย่นระยะเวลาในการทำงานตรงนี้มากขึ้น แต่อย่างไรก็ดีอันนี้เรามองในมุมที่เป็นเชิงบวกถูกไหมฮะ เดี๋ยวผมจะเอางานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นมุมอาจจะไม่บวกนักนะครับ เป็นมุมในเชิงที่ต้องพึงระวังมากกว่ามาเล่าให้ฟังในวันต่อไปแล้วกันนะครับ วันนี้ประเด็นวันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ หวังว่าน่าจะพอเอาไปช่วยพิจารณาว่าในหลายองค์กรที่พยายามจะเอา Generative เอ ไอ เข้ามาใช้เนี่ย นอกจากที่จะเป็นเรื่องของ Security ที่ท่านต้องพิจารณาให้รอบคอบแล้ว ก็คงต้องเป็นเรื่องของตัวเนี้ยว่าพนักงานเองจะรู้สึกยังไง happy จริงไหม ซึ่งถ้าเอามาช่วยจริงเนี่ยพนักงาน happy แน่นอน แต่ก็ต้องมีข้อพึงระวัง ซึ่งเดี๋ยวตอนต่อไปจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ประเด็นวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ